เอ้ยใครโทรมาวะ
ฮัลโหล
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 เออฮัลโหลว่าไงเอ้ยได้ยินปะวะสัญญาณไม่ค่อยดีเลยว่ะฮัลโหล
ได้ยินปะ เออเออเออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เออว่าไง
เออกูจะถามว่ามึงว่างปะ
ก็ไม่ค่อยว่างว่ะมีอะไรปะวะ
ไม่เป็นไรมึงกูพูดแป๊บเดียว
เออเออเออมีอะไรว่ามาเลย
เพื่อนกูที่มึงบอกว่าน่ารักอ่ะกูไปขอไลน์มาให้แล้วนะ
เชี่ย มึง
เออแล้วเดี๋ยวกูส่งให้ในแชท
เชี่ยกูอยู่กับแฟน
เอ้าเชี่ยมึงอยู่กับแฟนเหรอ
เออ
มึงกูขอโทษกูขอโทษแค่นี้นะแค่นี้นะแค่นี้นะ
ชิบหายโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูหนูหนูใจเย็น
ใคร
เพื่อนมันโทรมา
ใครแล้วใครบอกใครน่ารักอะไร
ไม่พี่ก็แบบอัธยาศัยไงก็แค่อยากรู้จักเพื่อนของเพื่อน
แล้วอะไรคืออยู่แล้วทำไมต้องไปอยากรู้จักเขา
อัธยาศัยไงเราไม่ได้บอกเป็นเพื่อนแต่
อัธยาศัยอะไรแล้วมาขอลงขอไลน์อะไรกัน
ก็เผื่อไว้คุยงานคุยอะไรไง
คุยงานอะไร
ก็เขาทำสายงานแบบคล้ายๆเราอะไรเงี้ยรู้จักกันไว้มันก็ดีนะ
มันไม่ใช่เรื่องเลยนะพี่จ่า
คลิปแกล้งอีกแล้วอ่ะตัวดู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 นี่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  เอ๊ะเป็นไงเป็นไง
คลิปแกล้งหรือมันอัดคุยกับพี่
คลิปแกล้งโอ้อ่ะดีกัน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  โอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยเมื่อกี้โอ้โหโอ้เกือบโดนขวดน้ำปลาฟาดหัวแล้วเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาลนี่อายเขาแย่เลยเนี่ยมาดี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 ไหมดีไหม